ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาดู ไร่มันเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ได้ใช้ผงดำ KGA ไปเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็มาสำรวจดูแปลงมันนะครับ ว่าจะมีผล ข้างเคียงประการใดหรือเปล่านะครับ ถ้าว่ามีผลข้างเคียงประการใดก็แค่ข้ามคืนก็ จะรู้นะครับ ครับวันนี้ก็ตามที่ ได้เห็นนะครับ ลมก็แรงนิดนึงนะครับ ก็ ดูจากลักษณะใบนะครับจะมีสีเขียวเข้มกว่าเดิมนะครับ จากเมื่อวานก็ จะมี สีเขียว เป็นที่ประทับใจอยู่นะครับ แต่วันนี้นะครับ จะมีลักษณะสีเขียวเข้มกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ ออกดำๆนะครับ ใบจะมันกว่าเดิมนะครับ ทุกท่านนะครับสังเกตดูได้นะครับ มุมกล้องมุมเดิมนะครับ แต่ถ่ายคนละวันนะครับ ก็ เป็นแนวทางเลือกสำหรับ ทุกท่านเลยนะครับ ที่จะ หา ปุ๋ยหรือ ฮอร์โมนมาฉีดพ่นทางใบใน เวลาหน้าแล้งนะครับ ช่วงอากาศแล้งๆนะครับ ช่วงนี้ก็ ต้องเสี่ยงนิดนึงนะครับ กับภาวะ แล้งนะครับ นี่เดือนธันวานะครับ วัน เดือนธันวาจะเข้ามกรานะครับ จะถึง ปีใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าปี 67 แล้วนะครับ ก็ ขอฝากให้ทุกท่าน คำนึงดูนะครับว่า สมควรที่จะ ให้ ปุ๋ยชนิดใดนะครับ ในหน้าแล้งนะครับนี่ครับหน้าแล้งนี่คือสำคัญมากนะครับ ที่จะ ให้ ปุ๋ย นะครับ คือจากที่ผมให้ 0060 อย่างเดียวนะครับ เขาจะมีการทิ้งใบเยอะนะครับ เรื่องของเรื่องนะครับ ก็ เป็น อัตราการทิ้งใบที่เร็วเกินไปนะครับ ในลักษณะมุมมองนะครับ อายุมันได้แค่ 4 เดือนนะครับ ทิ้งใบเร็วเกินไปก็ไม่ไหวนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้เก็บเกี่ยวมันสำปะหลังในห่วงอายุ 5 เดือนหรือ 6 เดือนนะครับ เราต้องการเก็บเกี่ยว มันสำปะหลังในอายุที่มากกว่า 8 เดือนหรือ 9 เดือนนะครับ คือช่วงนี้นะครับ ผมว่า สมควรที่จะให้ต้นมันสำปะหลังมีใบ อยู่รอดไปถึง 5 เดือนครึ่งนะครับ ถึงจะให้ทิ้งใบ นะครับ เพราะว่า ไม่อย่างนั้นนะครับ เขาจะ แคระแกรนแน่นอนนะครับ เพราะว่า เราปลูก มันสำปะหลัง โดยที่ไม่มีน้ำหยดนะครับ รอ น้ำจากฟากฟ้าอย่างเดียวนะครับ ช่วงนี้คิดว่าฝนน่าจะไม่ตกแล้วนะครับทุกท่าน ก็ ดินก็แห้งมากนะครับ ดูจากสภาพดินนะครับ ก็ขอฝากเป็น อีกหนึ่งแนวทางนะครับ สำหรับผงดำ KGA นะครับ ผมได้สั่งซื้อมาก็ ลองใช้ไปแค่ข้ามคืนนะครับ ก็ เป็นที่ประทับใจนะครับ ใบจะมันวาวกว่าเดิมนะครับ จากเมื่อวาน ใบไม่มันนะครับ วันนี้ ใบออกมันๆนะครับ สังเกตดูนะครับ ครับแสงแดดเท่ากันนะครับ เวลาเท่ากันเลยนะครับ ครับ สำหรับท่านที่กำลังเข้า มาชมเป็นคลิปแรกก็ขอฝาก กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ขอฝากเป็นแนวทางนะครับสำหรับผงดำนะครับ ใช้ในช่วงหน้าแล้งนะครับ ให้ต้นมันสำปะหลังได้เลี้ยงยอดเลี้ยงใบ เลี้ยงลำต้นนะครับ แล้วก็บำรุงรากนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ พืชต้องการ ปรุงอาหารเยอะนะครับ ช่วงแล้งๆนะครับ ในช่วงสภาพอากาศที่ แล้งจัดนะครับ ถ้าเขามีใบ ที่เขียว เข้มเยอะๆนะครับ เขาก็จะสร้างอาหารได้เยอะนะครับ ทุกท่าน ก็ขอฝากเป็นแนวทางเป็นแนวคิดอีกหนึ่งแนวทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พบปะกันแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปจะมาติดตามดูนะครับว่า หลังจากการใช้ ผงดำ KGA ได้ 3 วันหรือ 4 วันจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้แค่ข้ามคืนนะครับ ได้ขนาดนี้นะครับ พบปะกันคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดนะครับ ขอลาทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ